ผลที่ออก3 5 2นะฮะสูตรคำนวณได้3 5 2นะครับตรงๆเลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกัน สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องหวยเด็ดจัดไปนะครับทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนะครับก็ยังไงก่อนจะไปรับชมคลิปนะฮะยังไงอย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในที่ในนะครับสูตรนี้คลิปนี้จะเป็นในสูตร3ตัวบนนะฮะตรงๆจับไปตรงๆซื้อไปตรงๆกันเลยนะครับหลักร้อยจะได้เด่นนะครับ2ตัวหลัก10เด่น2ตัวหลักหน่วยนะฮะได้เด่นเพียงตัวเดียวเท่านั้นนะฮะจับได้4ชุดเท่านี้เลยนะครับเนาะอ่ะงวดนี้ลงงวดแรกนะครับก็หวังว่าลงงวดแรกเนี่ยจะถูกโชคดีแล้วกันนะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันท่านไหนไม่ชอบก็ผ่านได้นะครับเข้ามาตั้งแต่ในงวดของวันที่นะครับ2พฤษภานะครับได้4ชุดนะฮะสลับในงวดนั้น3ตัวบนออกไปที่ใน388นะครับก็มาในที่ใน388ตรงๆนะฮะเนาะแล้วก็ถัดมานะวันที่16นะครับพฤษภา4ชุดเท่านั้นนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน309นะครับก็มาในที่ใน309ตรงๆนะครับ2งวดแล้วนะครับถัดมานะฮะในงวดของวันที่1มิถุนายนนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน352นะก็มาในที่ใน352ตรงๆนะครับเนาะอ่ะล่าสุดก็ขอให้ถูกอีกเข้ากันอีกแล้วกันนะครับเรามาดูนะฮะมาดูขั้นตอนสูตรว่าเป็นยังไงคำนวณยังไงนะฮะถึงเข้ามานะครับก็จะมีทั้งคูณแล้วก็ทั้งบวกนะในคลิปนี้หาในหลักร้อยนะฮะเราจะนำในหลักแสนหาในงวดนี้นะก็จะไปเอางวดก่อนนะครับงวด16เมษายนนะครับซึ่งจะนำในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่8หลักร้อยนะฮะคูณด้วยเลขคงที่9นะครับ2หลักเท่านี้เลยง่ายๆขั้นตอนง่ายๆแบบนี้นะครับ6 2นะ2 8นะครับ2 8นะครับ2 8เป็น16นะฮะ2 9เป็น18ใส่แค่หลักหน่วย6บวก8นะครับเป็น14ก็จะได้4นะครับถึงขั้นตอนตรงนี้จะลดแต้ม4ลดไปก็จะเป็น3เนี่ยแค่นี้ได้แล้วนะฮะในที่ในหลักร้อยขั้นตอนง่ายๆส่วนในที่ในหลัก10เราจะนำนะครับในที่ในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่2นะฮะแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับเนาะ6 2เป็น12 5 9เป็น45นะครับจับบวกกันในตรงนี้นะครับ2บวก5เป็น7ขั้นตอนตรงนี้นี่ก็จะนะครับในที่ในเพิ่มแต้มเนาะนะครับในหลักร้อยลดนะในหลัก10จะเพิ่มแต้ม ก็จะเป็นในที่ 7 เพิ่มไปเป็น8เนี่ยได้แล้วในหลัก 10 ส่วนในหลักหน่วยนี้จะบวกนะครับเนาะ หลักหมื่นนะครับบวกด้วยเลขคงที่ 5 หลักพันบวกด้วยเลขคงที่ 8 แล้วก็หลัก 10 บนนี่จะบวกด้วยเลขคงที่ 1 10 ล่างนะครับบวกด้วย 9 แล้วก็หน่วยล่างบวกด้วย 8บวกนะอย่าลืมตรงนี้บวกนะฮะหลักหน่วยใช้บวก 6 บวกกันกับ 5 เป็น 11 6 บวกกันกับ 8 เป็น 14 นะครับ2บวกกับ 1 เป็น 3 8 บวกกันกับ 9 เป็น 17 นะครับ5 บวกกันกับ 8 เป็นนะครับ13 นะเลขคงที่นะถัดไปก็เหมือนกันถัดไปก็ 5 เนี่ย 8 1 9 8 แบบเนี้ยนะครับเหมือนกันนะใช้บวกนะในสูตรนี้ 1 บวกกันกับ 4 เป็น 5 5 บวกกันกับ 3 เป็น 8 8 บวกกันกับ 7 เป็น 15 5 บวกกันกับ 3 เป็น 8 ได้เลข 8 หลักหน่วยตัวเดียว ผลออก 388 นะฮะสูตรที่คำนวณได้ 3 8 8 นะครับตรงๆเลยนะฮะถัดมานะครับก็เหมือนเดิมหาในหลักร้อย หลักแสนคูณ 8 หลักร้อยคูณ 9 แค่นี้นะฮะ8 2 เป็น 16 3 9 เป็น 27 นะครับจับบวกกัน 6 บวกกันกับ 7 เป็น 13 สูตรบอกลดแต้มนะครับ 3 ลดไปก็จะเป็น 2 ส่วนในที่ในหลัก 10นะฮะก็นำในหลักพันนะครับคูณด้วยเลขคงที่ 2 หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่ 9 นะครับ3 2 เป็น 6 6 9 เป็น 54นะครับจะบวกกัน 6 บวกกันกับ4นี่ก็จะเป็นในที่ที่ 0 สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับ0เพิ่มไป 1 แต้มก็จะเป็นในที่ใน1นะครับเนาะส่วนในที่ในหลักหน่วยตรงนี้จับบวกกันนะไม่ใช่คูณนะครับ1บวกกันกับ 5 เป็น 6 3 บวกกันกับ 8 เป็น 11 1 บวกกันกับ 8 เป็น 9 0 บวกกันกับ 9 ได้ 9 6 บวกกันกับ 8 นะครับ6บวกกับ 8 เป็น 6 บวกกับ 8 เป็น 14หลงสิไปคูณแล้วนะครับจับบวกกัน1บวก1 9 เป็น0นะครับ6บวกกันกับ4เป็น0ตรงนี้ก็จะเป็น 9 หลักหน่วยได้ 9 ตัวเดียวนะครับผลที่ออก 309 นะครับสูตรคำนวณได้ 309 นะฮะก็มาตรงๆนะฮะถัดมาเหมือนเดิมหาในหลักร้อยนะครับก็นำในหลักแสนคูณ8นะครับหลักร้อยคูณด้วยเลขคงที่9นะครับเนาะ8 2 เป็น 16 3 9 เป็น 27นะฮะก็6บวกกันกับ 7 เป็น 13สูตรบอกลดแต้มไปก็จะเป็น 2 ในหลักร้อยส่วนในที่ในหลัก10นะฮะก็นำในหลักพันนะฮะคูณด้วยเลขคงที่ 2 หลักหน่วยคูณด้วย9นะครับ1 2 ได้ 2นะครับ7 9 เป็น 63นะฮะจับบวกกัน2บวกกัน3เป็น 5เนาะสูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับเพิ่มแต้ม 5 เพิ่มไปก็จะเป็นในที่ใน 6 ในหลัก 10 ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็นำในที่ในหลัก หมื่นนะครับบวกด้วย5หลักพันบวก8หลัก10บนบวกด้วย1แล้วก็หลัก10ล่างบวกด้วย9หน่วยล่างบวกด้วย8นะบวกเนาะในหลักหน่วย5บวก5เป็น10นะครับ1บวกกันกับ8เป็น9 0บวกกับ1ได้1เนาะแล้วก็8บวกกับ9เป็น17 8 7กับ8บวกกันก็จะเป็น15นะฮะได้5จะบวกกันนะครับ9บวกกันกับ1เป็น0นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน7บวกกันกับ5เป็น12ได้2ผลที่ออก3 5 2นะฮะสูตรคำนวณได้3 5 2นะครับตรงๆเลยนะฮะแล้วก็ล่าสุดขอให้เข้าอีกถูกอีกแล้วกันนะครับหาในที่ในหลักร้อยนะฮะก็นำหลักแสนคูณ8หลักร้อยคูณด้วย9นะครับ2หลักนะ8 5เป็น40นะฮะ3 9เป็น27ก็จับบวกกันเป็น7สูตรบอกลดแต้มนะฮะก็จะเป็นในที่ใน6ส่วนในที่ในหลัก10นะฮะก็นำนะฮะในที่ในหลักพันคูณด้วยเลขคงที่2หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่9นะ9 2เป็น18นะฮะ0คูณอะไรได้0นะ0คูณ9ได้0ก็จับบวกกันนะครับก็จะเป็นในที่ใน8นะครับก็เพิ่มแต้มไปก็จะเป็น9ในที่หลัก10ส่วนในหลักหน่วยนะฮะเราจะนำในหลักหมื่นบวก5บวก8ในหลักพันนะฮะ10บนบวก1 10ล่างบวก9หน่วยล่างบวก8 5บวก5เป็น10 9บวกกันกับ8เป็น17 5บวกกันกับ1เป็น6 2บวกกับ9เป็น11นะครับแล้วก็จะเป็นในที่0บวกกับ8ได้8จับบวกรวมกันทั้งหมดนะฮะ7บวกกันกับ6เป็น13 3บวกกับ1เป็น4 4บวกกันกับ8เป็น12ได้2ตัวเดียวสำหรับในที่ในหลักหน่วยจับ3ตัวนะครับสูตรนี้จับ3ตัวก็จะได้ดังต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นนะครับในที่ใน 7 8 2 7 9 2 6 8 2 6 9 2ตัดนัด นะ4ชุดเท่านั้นก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในล่าสุดสูตรนี้นะครับในงวดของวันที่16นะครับติดไว้นิดน้อยพอได้ลุ้นแล้วกันโอกาสมันเข้ามันก็มีน้อยนะฮะเผื่อฟุกติดไว้ก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับชอบก็นำไปซื้อนำไปจับนำไปติดไว้แล้วกันลงงวดนี้งวดแรกสถิติ3งวดติดก่อนหน้านี้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็มา3นะครับแล้วก็8 8ตรงๆนะเข้าไปในชุดในที่ในตรงนี้นะครับนี่แหละเริ่มงวดแรกถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ใน3 0 9นะครับก็มาในชุดฝั่งนี้นะ309ตรงๆงวดที่2งวดที่3นะครับเนาะก็ผลที่ออก3 5 2นะครับก็มาในชุดตรงนี้3 5 2 2งวดเนาะที่มาในชุดตรงนี้นะครับก็มาตรงๆนะครับแล้วก็ขอให้โชคดีถูกกันอีกแล้วกันนะฮะสำหรับในสูตรนี้สูตร3ตัวบนนะครับ4ชุดเท่านั้น4ชุดเท่านั้นนะฮะก็ขอให้ถูกขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะใครที่ผ่านมาเห็นผ่านมาเจอคลิปนี้ขอให้โชคดีถูกหวยนะฮะถูก3ตัวตรงๆเข้าตรงๆนะครับใครที่ถูกหวยโชคดีก็อย่าลืมนะครับนำเงินที่ถูกหวยโชคดีไปทำบุญทำทานด้วยเด้อนะครับเรื่องแบบนี้ใช่ว่าจะขึ้นอยู่กับผมผู้ให้เป็นเพียงผู้เดียวต้องขึ้นอยู่กับดวงของสมาชิกด้วยนะฮะคนจะถูกซื้อตรงไหนก็ถูกไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะนะฮะไม่จำเป็นต้องไปจับไปหลายตัวนะครับคนจะถูกคนสิถือเลขซื้อตัวใดก็ถือนะครับเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีเฮงๆปังๆถูกหวยร่ำรวยกันทั่วหน้าเลยแล้วกันสำหรับในงวดของวันที่16มิถุนายนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ